สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Rainbowpolis ช่องที่จะพาทุกท่านมารู้จักประโยชน์ต่างๆ ที่มีอยู่ในอาหารจากธรรมชาติ ที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้ ไม่น่ามองข้ามเลยนะคะ ฝรั่งเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีมากขนาดนี้เลยเหรอ สำหรับผู้ที่เข้ามาฟังคลิปของช่องเราเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามแล้วรีบมาฟังกันเลยค่ะฝรั่งนั้นมีหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจู ฝรั่งแป้นสีทอง ฝรั่งไร้เมล็ด ฝรั่งกลมสาลี่ ฝรั่งชมพูเป็นต้นนะคะ ชื่อเรียกฝรั่งก็มีหลายชื่อ บางพื้นที่เรียกว่ายาหมู บางพื้นที่ก็เรียกว่าชมพู่ หรือบางแห่งเรียกว่าบักสีดา มะกาหรือว่ามะแก้วนะคะ หากนับว่าผลไม้ใดที่มีวิตามินซีสูงที่สุด ก็ต้องยกให้ฝรั่งเป็น นัมเบอร์วัน เลยค่ะ เพราะว่าฝรั่งนั้นปริมาณหนึ่งขีดครึ่ง เขาจะมีวิตามินซีสูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิกรัม หากเทียบกับส้มแล้ว ถือว่าฝรั่งนั้นน่ะมีมากกว่าส้มถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวนะคะ สรรพคุณทางยาในผลฝรั่งก็สามารถช่วยบำรุงร่างกายและบรรเทาโรคต่างๆได้นะคะ ข้อหนึ่ง ช่วยรักษาอาการในช่องปาก โดยใบฝรั่งเนี่ยจะช่วยดับกลิ่นปาก ดับกลิ่นเหล้าบุหรี่ บรรเทาอาการปวดฟัน เหงือกบวม วิธีใช้ก็คือให้นำใบฝรั่งสดๆ สามถึงห้า ใบ มาเคี้ยวเคี้ยวแล้วคายทิ้งนะคะ นอกจากนี้เนี่ยผลอ่อนก็ยังช่วยบำรุงเหงือกและฟันด้วย การรับประทานฝรั่งนะคะ ซึ่งถือว่ามีวิตามินซีสูง ก็จะช่วยป้องกันและรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด หรือว่าเลือดออกตามไรฟันได้ดี นอกจากนี้การรับประทานผลฝรั่งสดๆ ยังช่วยขจัดคราบอาหารที่อยู่บนตัวฟัน ทำให้ปากของเราสดชื่นได้ด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการคอแห้งคออักเสบ หรือว่าเสียงอักเสบนะคะ ก็สามารถนำน้ำต้มผลฝรั่งตากแห้งมาดื่ม ก็จะช่วยบรรเทาอาการให้ทุเลาลงได้ค่ะ ข้อสองนะคะ รักษาอาการในระบบทางเดินอาหารและลำไส้ เพราะว่าในใบฝรั่งนั้นมีสรรพคุณในการรักษาโรคบิด โรคท้องร่วงและก็ท้องเดิน สำหรับน้ำต้มใบฝรั่ง สามารถรักษาและป้องกันลำไส้อักเสบ ท้องเสีย แล้วก็ช่วยล้างพิษโดยรวมในร่างกายได้นะคะ ข้อสาม ช่วยป้องกันโรคไม่ติดต่อเหล่านี้เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรืออาการผิดปกติของหัวใจ มะเร็ง แล้วก็ช่วยลดไขมันในเลือดได้ด้วยค่ะ ข้อสี่นะคะ เนื่องจากว่าในฝรั่งนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ดังนั้นการรับประทานเป็นประจำจึงมีส่วนช่วยในการชะลอวัยนะคะ ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ ข้อห้านะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาล หรือลดความอ้วน ฝรั่งถือเป็นผลไม้ที่เหมาะมากๆ เนื่องจากว่าเมื่อรับประทานแล้วจะทำให้อยู่ท้อง นอกจากนี้ยังเป็นผลไม้ที่มีรสชาติไม่หวานมากนัก แล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยค่ะ วิธีทานฝรั่งให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือไม่ควรปอกเปลือกนะคะ ดังนั้นก่อนรับประทานเราควรจะต้องล้างให้สะอาด เพื่อขับสารพิษหรือสารเคมีที่ติดอยู่บนเปลือกให้ออกไปค่ะ แล้วก็ไม่ควรรับประทานร่วมกับเกลือหรือน้ำตาลนะคะ เพราะว่าสารปรุงรสเหล่านี้อาจจะส่งผลให้เกิดโรคอื่นตามมาได้ หากชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Rainbowpolis และหากเห็นว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรักและหวังดี ได้มาฟังสาระดีๆแบบนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ